วันนี้แฟงจะมาเปิดเผยค่ะว่าห้องที่แฟงนอนจริงๆ หน้าตาเป็นยังไงเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดใดๆ รวมเบ็ดเสร็จแสนห้าค่ะ สองเดือนเฮ้ยมีคนจำได้ด้วยไหมเราจะใส่แมสแล้วเราก็หน้าสดขนาดนี้งงมาก <laughs> เหมือนแม่เจอปัญหาเหมือนช่างอ่ะเขา เขาแจ้งความใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
ทำห้องจนเข้าโรงพักอ่ะ วันนี้นะคะพวกแฟงเนี่ยจะมารีโนเวทห้องใหม่ หลายๆคนอ่ะแฟงเคยเห็นในคอมเมนต์อ่ะถามแฟงว่าเอออยากเห็นห้องฟักแฟงจังเลยเป็นยังไง
แบบที่นอนเป็นยังไงคะเรื่องนี้ใช่ไหมวันนี้แฟนจะมา
เปิดเผยค่ะว่าห้องที่แฟงนอนจริงๆ หน้าตาเป็นยังไง
มีพิรุษนะ พิรุธอะไร ฉันไม่เคยมีพิรุธกับใครนะ
คือแฟงเพื่อนอ่ะเคยขอมานอนบ้านเว้ยเพื่อนพริตตี้คนนึงเคยขอมานอนบ้านนะแฟงบอกว่า
มันนอนไม่ได้เว้ยแกมันมันนอนไม่ได้จริง
เพื่อนก็มีความสงสัยว่ามันนอนไม่ได้ยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยเออถ้าเป็นเราก็แบบเอ้ยคอนโดมันนอนไม่ได้ยังไงวะแบบแค่กลางที่นอนมันก็นอนได้แล้วอะไรอย่างงี้เออมันนอนไม่ได้อย่างนี้ค่ะเดี๋ยวจะให้ดูห้องก่อนที่จะรีโนเวทนะคะทุกคนอย่าเพิ่งประณามฟักแฟงนะคะเพราะว่าอันนี้คือเป็นห้องก่อนรีโนเวทด้วยความที่ของมันเยอะมากเว้ยเออแล้วมันไม่มีที่เก็บฟักแฟงก็เลยวางอย่างนี้ไปเลยจ้ะตั้งใจว่าจะซื้อตั้งแต่
เตียงแล้วก็ตู้เมื่อกี้มันแบบมันใช้งานไม่ได้แล้วทั้งเตียงทั้งตู้ทุกอย่างคือซื้อใหม่ผ้ามกผ้าม่านหน้าตรงหน้าต่างคือทำใหม่
หมดทั้งห้องเลยโดยไม่มีสปอนเซอร์นะทุกคนน้องแฟงจ่ายเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็นการลงทุน เพราะว่าแฟงอะคิดว่าจะแบบรีโนเวทห้องมานานแล้ว แต่ว่าตัวเองอะไม่มีเงิน เพราะรีโนเวทห้องทั้งทีอะมันคือทำทั้งหมดมันทำทั้งห้องอะแล้วมันต้องใช้เงินเยอะถ่ายแค่แบบผ่านรูหนูอะนึกออกปะว่าแบบถ่ายถ่ายรีวิวผ่านออกไปแบบมุมมุมนึงให้มันดูสวยงามก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พยายามให้ที่สุดไงแต่เนี้ยพอเราเริ่มแบบเออสปอนเซอร์เข้าต้องกราบสปอนเซอร์จริงๆนอนแล้วมีสปอนเซอร์เข้ามีอะไรเข้าเราก็เลยคิดว่าเออมันน่าจะถึงเวลาในการที่จะรีโนเวทห้องแล้วโดยการที่แบบเออถ้าห้องนอนเราสวยเราก็สามารถทำเป็นสตูได้เผื่อในอนาคตแฟนจะเปิดดีเจแฟนก็อัดดีเจได้หรือจะถ่าย
อืม อืม เออ <chuckles>
vlog นู่นนั่นนี่แฟนก็ถ่ายได้เออก็มาดูกันว่าจะทำทั้งหมดกี่วัน
อืม
โอเคไป
พอเริ่มทำโครงสร้างห้องเสร็จแล้วทุกคนพอแฟนทำหน้าต่างทำประตูเนี่ยเราต้องย้ายแอร์ขึ้นไปด้วยนะเพราะว่ายกฝ้าขึ้นไงก็แอร์เนี่ยขึ้นไปข้างบนซึ่งแฟงอะดีไซน์ห้องตัวเองเอาไว้คืออันเนี้ยประมาณนี้ แต่พอแฟงไปเอา ref เนี้ยมาจาก Pinterest แต่จริงๆอะคือเราอยากได้ห้องอารมณ์ประมาณนี้เลยแต่เราอะติดต่อพวกช่าง built-in อะไรเงี้ยไปหลายเจ้ามากแต่ด้วยราคาที่มันแบบว่า แรงมากราคาแรงเกินไปแล้วไม่ไหวเหมือนหน้างานนะแม่บอกว่าไอ้พื้นอันเนี้ยมันบวมแล้วถ้าสมมติเราไม่เอาออกใช่ปะมันก็จะ เหมือนเป็นเชื้อราอยู่ข้างใต้อะสุดท้ายก็ต้องเอาออกอยู่ดีก็เลยกลายมี cost เพิ่มขึ้นมาจากพื้นอีกนิดนึงซึ่งอันเนี้ยมาได้ครึ่งทางแล้วทุกคนมาได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าทำโครงสร้างเสร็จแล้วอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะเป็นในเรื่องของเฟอร์นิเจอร์ซึ่งวันนี้ค่ะแฟนก็จะไปดูเฟอร์นิเจอร์กันค่ะ
ลงไปด้วย แล้วดูเสื้อดูเสื้อเสื้อเขียนว่าอะไร มาเองก็ลำบาก
คือเราจะซื้อโคมไฟอันนี้ ซึ่งที่ฉันซื้ออันนี้นะคะ เพราะว่ามันมีความแบบว่าน่ารัก ตรงที่ว่ามันมีคริสตัลตรงกลางทุกคน มันก็คืออันนู้นอันทั้งหมดสุดเห็นปะ ว่าอะไรนะ
เขาบอกว่าน้องฟักแฟงเป็นดาว TikTok ใช่ไหมครับอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> แล้วมาแบบว่า
เลยฝากให้กด subscribe ช่องฟักแฟงด้วย
เออ แม่ทำงานดีมากนะคะ
แม่เป็นประชาสัมพันธ์ค่ะ
<laughs> แม่ทำงานดีมากนะคะ <laughs> เขาก็
แม่เป็นพี อาร์ ค่ะ
test ไฟนะคะ test ไฟ เฮ้ยมีคนจำได้ด้วยแม้เราจะใส่แมสแล้วเราก็หน้าสดขนาดนี้งงมาก
ได้เลย
ใช่อันเนี้ยสวย
เออสามฟุตครึ่งได้อยู่
อันนี้คือลายได้เลยแบบว่ามีคริสตัลอะไรอย่างงี้ด้วย
สั่งสั่งอันเนี้ยนะ
หลังจากที่ทำมายาวนานกว่าครึ่งเดือน ช่างทำตัวฝ้าเสร็จแล้วทุกคน ด้านนอกเขาก็มาย้ายขึ้นตรงนี้นะคะ เรียบร้อย ทุกคนห้องเปลี่ยนไปเยอะมากดีใจ แต่ว่ากระจกก็ยังอยู่ และตอนนี้นะคะ แฟนก็ให้นางงวนมาช่วยดูแลภายในให้ ซึ่งตอนนี้กำลังทำการสกิมผิว สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาเป็นวันสุดท้ายแล้วหลังจากที่ห้องติดพวกประมาณแบบพวกผ้าม่านอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็เหลือของกระจุกกระจิกอยู่ไม่กี่อย่าง ก็จะมีเป็นพวกโต๊ะเครื่องแป้ง เก้าอี้ ชั้นวางอะไรอย่างเงี้ย วันนี้ก็เลยมาดูกับแม่มาดูเฟอร์นิเจอร์นะคะ แถวบ้านที่ The Walk Index อันนี้ก็มากับแม่นะคะ ก็มาเลือกดูเฟอร์นิเจอร์ แม่แฟนมีเรื่องจะถาม ตอนที่เหมือนกับทำห้องอ่ะ เหมือนแม่เจอปัญหาเหมือนช่างอ่ะ เขาเขาแจ้งความใช่ป่ะ
ใช่ค่ะใช่เขา
เออ แม่เล่าเรื่องนี้ให้ฟังหน่อย
เขาสรุปค่าใช้จ่ายเรียบร้อยแล้วแม่เนี่ยให้เขาอ่าเสนอราคามาโดยเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรมาหกหมื่นหนึ่งมั้งทำหลังคาทำฝ้าทีนี้มันต้องเปลี่ยนหลังคาก่อนแล้วก็ถึงจะทำห้องได้คือจะทำทีเดียวจบแหละคือคิดละทีนี้มันมีกรณีที่ว่าช่างเนี่ยเบิกเงินไปหมดละแต่หมายถึงว่าเขาขอเพิ่มเขาขอเพิ่มแต่คุณแม่เนี่ยบอกว่าไม่ได้เพราะคุณแม่รู้แล้วว่าราคามันสมน้ำสมเนื้อแล้วแต่เขาบอกว่าเขาไม่มีกำไรเลยนู่นนี่นั่น
อืม อ่า อ่า เหมือนกับเขาว่าทำทำไปเรื่อยๆแล้วเขาไม่ได้เหมือนวางแผนอะเหมือนขอเบิก
อ่าเขาไม่วางแผนเขาก็
เบิกตังไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนแบบงบที่เขียนไปในเสนอราคามันหมดแล้ว แล้วเขาก็มาขอเพิ่มแบบ
เขากินใช้หมดแล้วเออ
บอกว่าขอค่ารื้อเพิ่มลืมคิดค่ารื้ออะไรอย่างเงี้ย
รื้อกับข้าวไปทิ้ง <laughs> ตลกมาก
ทั้งๆที่จริงๆแล้วมันควร รวมกันอยู่แล้วกับค่าทำหลังคา แล้วเขามันเป็นเรื่องแบบต้องไปแจ้งความอ่ะเขาบอกว่าไปโรงพักเลย
เขาเขาชวนไปโรงพักเขาชวนแม่ไปโรงพักบอกไม่ต้องไปคุยตรงนี้หรอกไปก็ตำรวจปวดหัวอะไรอย่างเงี้ยคือขำคือขำมากเลยคือขำเป็นอะไรที่ขำจริงๆแล้วมันเป็นคดีแพ่งถ้าอยากจะได้มากกว่านี้แต่มันไม่ผิดอะไรไงเพราะเอกสารก็มีเพราะว่า
เออ เขาชวนไปโรงพักเลยแบบ ทำห้องจนเข้าโรงพักอะ <laughs> แล้วดู เออ เออ มันมันหลักฐานชัดเจนมากเลยนะ
คุณแม่เนี่ย แม่เนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างรอบคอบแต่งานมันเล็กก็แค่ขอใบเสนอราคาแล้วก็เวลารับเงินเนี่ยโอนเงินให้เซ็นรับทุกครั้งเพื่อป้องกัน
อ่า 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 เรื่องทำห้องคือแม่เป็นคนดูไง ไม่ได้เป็นคนดูเอง
อ่าใช่คือแม่จะสติ๊กมากเนี่ยคือคอยดูตลอดงาน
ใช่ เพราะว่าถ้าบางคนอ่ะทำห้องเองเนี่ยมันก็จะแบบเหมือนมันบานปลายอ่ะไปเรื่อยๆอ่ะ
อ่าบานปลายมันจะบานปลายไปเรื่อยๆเราก็พยายามคุมคุมให้อยู่ในคอสแต่ว่าเราเราเลือกเองเนี่ยเราจะเลือกวัสดุดีก่อนอะไรเงี้ย
มันจะไม่จบ อืม อืม
ค่าช่างก็ตามมาตามตามนั้นอะไรประมาณ
อืม ก็เป็นบทเรียนนะคะสำหรับการทำห้องก็ถ้าใครแบบรีโนเวทห้องเองต้องดูช่างดีๆเลยนะ ต้องเป็นช่างที่ไว้ใจได้ไม่งั้นเขาจะเหมือนบวกไปเรื่อยๆไม่รู้จบไม่รู้สิ้นอ่ะ
ใช่ค่ะ ถ้าเราไม่ดูเนี่ยหนึ่งถ้าตอนตอนที่เถียงกันเนี่ยถ้าเราไม่ไม่ใจเย็นพอเนี่ยช่างอาจจะทิ้งงานเลยเพราะว่ามีความรู้สึกว่าอีกหนึ่งรายการเนี่ยเงินกับอีกหนึ่งรายการที่ทำเนี่ยจะไม่คุ้มกันแล้วแต่เราอะมีความใจเย็นพอที่แบบว่าอืมเดี๋ยวคุยกันอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวโปงให้แต่ไม่ได้หลอกเขานะแต่เราดูว่าเขาทำได้เพียงแต่ว่าเราใจเย็นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ อืม อืม
ไม่ต้องไปบีบบีบเขาเยอะ
ยังดีที่เขายังแบบไม่ทิ้งงานนะเขายังทำของเราเสร็จอยู่
ไม่ทิ้งทำก็จนเสร็จอะจนเสร็จแต่ก็ไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ก็มาแก้นิดหน่อยอะไรประมาณ
ทำจน อืม อ่ะเดี๋ยวพาทัวร์ห้องก่อนเลยหลังจากที่ห้องทำเสร็จแล้วนะคนทุกคนเย้ ทำเสร็จแล้วดู มีนี่ด้วยนะ โล YouTube อยู่ข้างบน เอามาตั้งไว้อ่า เริ่มจากอันแรกก่อนเลยตอนแรกอะฉันจะใช้กระจกอันเก่าแล้วแต่ว่ามันเกิดอุบัติเหตุค่ะจริงๆมีกระจกอยู่แล้วแต่เหมือนเอาไปทาสีแล้วลมมันพัด แตกก็เลยต้องซื้อใหม่อันนี้นะคะกระจกจาก Shopee รวมส่งแล้วราคาทั้งหมดแปดร้อยห้าสิบเก้าบาทใหญ่มากแบบว่าดูส่องได้ทั้งตัวแล้วก็มาต่อที่ชั้นวางค่ะทุกคนนี่จากที่แบบพอเปิดประตูเข้าห้องมาปุ๊บก็เจอชั้นวางแฟนก็จะเอาไว้วางของอันนี้นะคะชั้นนี้พันแปดตู้ตู้นี้เขาแฟนซื้อมามา สามหมื่น บาทนะคะมีข้างบนติดยันเพดานเลยแล้วแฟนก็ทำไอ้นี้ด้วยนะฝ้าใหม่ถ้าแบบพูดถึงฝ้าที่แฟนทำไปจริงๆมันไม่แพงเลยนะเหมือนหาช่างมาฝ้า สี่พันห้าร้อย ฝ้าฉาบเรียบทั้งหมด สี่พันห้าร้อย เออแล้วก็ฟักแฟงนะคะทำประตูกระจกอันนี้ด้วยทุกอันนี้นะคะอย่างที่ทุกคนเห็นนะอันนี้เนี่ยฟักแฟงทำประตูกระจกไปทั้งหมดประมาณ สองหมื่น บาทอ่าอันนี้ไม่รวมผ้าม่านนะเออแค่ประตูกระจกอันเนี้ยอ่าสองหมื่นบาทแล้วก็มีเดินไฟนิดหน่อยข้างบนตรงนี้ประมาณ สามพัน บาทแล้วก็มีย้ายแอร์ค่าย้ายแอร์ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย มั้งแล้วก็มีต้นคริสต์มาสด้วยนะคะ <laughs> เพราะว่ามันเข้ากับเทศกาลแล้วก็ต้นคริสต์มาสนี้ฟังซื้อมาในไลฟ์ประมาณ เจ็ดแปดร้อย บาทไม่แพงแล้วก็ได้ของแถมด้วยแล้วก็อันนี้เป็นไฟเอาไว้แบบถ่ายงานอะไรอย่างเงี้ยเออบางทีห้องมันแสงไม่พออยากได้แสงธรรมชาติอะไรเงี้ยแฟนก็เลยซื้อไฟสตูมานะแล้วก็แฟนก็นี่อันนี้โต๊ะโต๊ะอันนี้แฟนซื้อมาประมาณห้าร้อยบาทมั้งแต่โต๊ะแบบแข็งแรงมากอะจริงๆแค่มาดัดแปลงนิดหน่อยแบบวางพวกฟงเฟอร์อะไรอย่างเงี้ยก็ได้แล้วอ๋อแล้วก็พอแฟงซื้อเตียงใหม่ด้วยนะคะ อันนี้เตียงที่ทุกคนเห็นพอแฟงซื้อมารวมฟูกประมาณหมื่นกว่าบาทอืม
เนี่ยมันจะมีแบบเป็นเพชรๆตรงนี้ด้วย สวยดีอะทุกคน เออสวยถ้าใครอยากรู้พิกัดร้านนะคะเดี๋ยวแฟงจะแปะพิกัดร้านไว้ แล้วก็อ๋ออันนี้พอแฟงซื้อเอ่อที่วางอันเนี้ยที่อินเด็กไอเนี้ยตู้อันเนี้ยมันคือชั้นวางข้างเตียงอะไรเงี้ยอันนี้ประมาณ แฟงไม่ได้ประมาณพันห้าหรือพันห้าหรือสองพันนี่แหละอันเนี้ยนะ ใช่แล้วก็เก้าอี้สตูอันนี้ พอแฟงซื้อมาจากใน Shopee ห้าร้อยบาท เลื่อนได้ เอออันนี้ก็คือดีแล้วก็อันนี้นะทุกคนเนี่ยเนี่ยชั้นวางเขาเรียกว่าโต๊ะแต่งหน้าเออโต๊ะเครื่องแป้งอะไรตรงเนี้ย ก็จะมีน้ำหอมเลยนะคะอันนี้ก็เป็นอันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะทุกคนอันนี้แฟนใช้ประจำแฟนไม่ได้แบบวางเอาไว้อะไรเงี้ยเดี๋ยวค่อยมารีวิวแล้วเดี๋ยวคนแบบเออชอบมาถามว่าใช้น้ำหอมอะไรอันนี้ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย มั้งโต๊ะเครื่องแป้ง เจ็ดพันห้าร้อย แล้วก็ อ่ะมีหญ้าข้างนอกด้วยแฟนซื้อหญ้ามาปูวันนี้ก็มันสองสามร้อยบาทสวยดีทุกคนมาชอบมันดูแบบมาดูเออโล่งอกโล่งใจดีแล้วก็แฟงอันเก่าอ่ะคือด้วยความที่มันเป็นกรงเหล็กใช่ปะแต่เนี้ยแฟงทำเป็นประตูเลื่อนออกมาได้ก็จะเดินออกมาดูวิวข้างนอกได้เป็นมุมใหม่ของห้องแฟงนะคะก็จะนี้ก็จะเป็นมุมแบบนี้ ใช่อันนี้ก็อันนี้ก็คือมองเข้าไปข้างใน ในห้องก็จะเห็นโล่ ของฟักแฟงนะคะห้องก็จะเป็นประมาณนี้ม่านอันนี้นะคะของฟักแฟงนี่อันนี้เลยฉันทำม่านไปทั้งหมด แปดพันห้าร้อย ตัวนี้นะทุกคน แปดพันห้าร้อย นี่คือเป็นทางม่านอันเนี้ย ม่านหนาแล้วก็ม่านโปร่งแสงอันเนี้ยอันนี้คือสวยมากเวลาถ่ายงานเนี้ยก็ปิดสวยมากแบบถ่ายงานแบบไฟแสงมันจะละมุนขึ้นอะเนี่ยเห็นปะอันนี้คือปิดแล้วอันนี้คือเปิดอ่ามันก็จะมีความแตกต่างกันอันนี้ปิดอ่ะ ก็แสงมันก็จะเข้าห้องมากขึ้นเวลาถ่ายงงถ่ายงานอะไรเงี้ยก็คือจะง่ายขึ้นอุ้ยเอาจริงๆก็คือทำใหม่ทั้งห้องเลยอะทุกตั้งแต่โครงสร้างอะไม่ได้ไม่ไม่ใช่แค่ตัวเฟอร์นิเจอร์นะเนี่ยอย่างพื้นอะอย่างพื้นอันเนี้ยแฟงอะตอนแรกมันเป็นพื้นปาเก้อันเนี้ยแฟงเอาพื้นยางมาใส่อันเนี้ยพื้นประมาณห้าพันประมาณนั้น ทุกคนก็เนี่ยแหละเป็ดเสร็จนะแล้วก็ค่าลงค่าแรงช่างอะไรอย่างเงี้ยพอแฟงก็ทาสีใหม่ด้วยนะมันมีการแบบ skim ผิวด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าสีอันเก่ามันไม่ค่อยดีแล้วค่าเดินไฟเดินไฟอะไรเงี้ย ทั้งหมดเบ็ดเสร็จนะคะแฟงทำห้องไปเนี่ยใช้เวลาสองเดือน แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ออกมาในรูปแบบนี้ทั้งตู้ทั้งเตียงฝ้าฟูก ต้นคริสต์มาส พื้น เฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดใดๆ รวมเบ็ดเสร็จแสนห้าค่ะ สองเดือนเย้ <laughs> แล้วแฟงก็มีห้องนอนใหม่แล้วค่ะ เย้ทุกคนก็จะเห็นว่าแฟงมาเมาส์เอยอะไรเอยมากขึ้นนะคะเพราะแฟงแบบมีเรื่องแบบอยากจะเมาส์หลายอย่างมากประสบการณ์นู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะว่าอยากรู้อะไรเกี่ยวกับแฟงวันนี้ฟักแฟงก็มาเปิดห้องให้ทุกคนได้ดูเรียบร้อยแล้วนะคะว่ากว่าจะเป็นห้องนี้เนี่ยมันไม่ง่ายเลยใช้เวลาสองเดือนแล้วก็ต้องไปเลือกซื้อของนู่นนั่นนี่มีปัญหาตบตีกับช่างอะไรมากมายวันนี้ก็มาเปิดห้องให้ทุกคนดูแล้วค่ะอ่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้แฟงด้วยนะคะแล้วครั้งหน้าแฟงจะไปทำอะไรทำที่ไหนมาพูดเรื่องอะไรเนี่ยก็ฝากทุกคนติดตามไปด้วยนะคะบ๊ายบายขอบคุณที่ดูจบนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ร้านไว้ให้นะ